โอกาสสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยอยู่กับผม JKTV นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามที่ TikTok YouTube IG และ YouTube กันด้วยนะครับ ก็เราก็จะมาทำการนี่นะครับ อันนี้ช่องผมนะ JKTV เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ไหมครับ นี่อันนี้คือ YouTube แล้วนะ กดเข้าไป เข้าไปที่ตรงนั้น ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะมีคนผู้ติดตามมี 28 นะครับ อันนี้ 28 อะไรนี่ดูครับ Call of Free Fire พวกเกี่ยวกับเกมไลฟ์สดอย่างนี้ครับ ทุกครั้งจะมีนะครับ แต่ตอนนี้นะ เราเปลี่ยนไปแล้วก็อย่างเงี้ยแหละครับ ก็ต้องไอ้เนี่ยครับ ทุกคนก็ต้องมีคนติดตามผู้ติดตามนี่อยู่ตอนนี้นะครับ คนถูกใจครับ ตอนนี้อยู่นี่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะกำลังหาลง
ราต่อกัน
เอ้ยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกับแฟนนะนี่ครับ อันนี้ของผมนะใน YouTube ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็คือก็จะมีคนติดตามเพิ่มเนี่ยอันนี้คือ Call of ของเรา ขอหนึ่งขอไลค์หน่อยนะ ขอคอมเมนต์มาด้วยนะ คอมเมนต์มาให้เราหน่อย ผมมีใครคอมเมนต์ให้นะครับ ก็ไม่มีใครคอมเมนต์มาให้นะ เนี่ยในนี้ไม่มีใครคอมเมนต์มาให้นะครับ โอ้โห ทักมาแล้วนะครับ ก็แฟนจะถามหาแล้วนะครับ แฟนเราก็จะถามหาแล้วนะ เดี๋ยวกลับไปตอนที่เราไม่คุยนะครับ นี่ครับ นี่คนติดตามเราเยอะนะ อยู่นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ อันนี้แค่ใน TikTok นะ ไปดูข้างนอกกัน ไปดู IG ผมนะ อันนี้ผมกำลังหาไลฟ์สดเสร็จนะครับ กำลังหาไลฟ์สดเสร็จนะ ไปดูเฟซบุ๊กผม เป็นเฟซบุ๊กใหม่นะ เป็นเฟซบุ๊กต้องใช้ยามฉุกเฉินเวลาใครแฮ็ก นี่ครับ
Life goes on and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  on.
ฮัลโหล ฮัลโหลที่รัก ที่รัก ทำอะไรอยู่ครับ เอ้ย ลืมปิดกล้อง โทษที โทษ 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 ลืมปิดกล้อง กินข้าวยัง กินข้าวยังครับ กินข้าวหรือยังครับที่รัก ลืมปิดไมค์นะ โทษที ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปปิดไมค์ให้แฟนก่อนนะ ปิดไมค์ก่อน อ้อ อย่าลืมนะครับ อย่างเงี้ยแหละครับ ก็อย่างเงี้ย ผมต้องมาเคลียร์กับ คุยกับแฟน อย่างงู้นอย่างงี้นะครับ ผมอายุ 17 แล้วนะครับ จะ 18 แล้ว นี่เฟซผมนะครับ นี่ครับเฟซผม นี่นะครับเฟซของผม จริงๆ แล้วผมอาศัยอยู่ที่ไหน นี่ดูไว้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เคยเรียนอยู่ที่สลอยนะครับ คือจังหวัดแพร่นะ อาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร อยู่ต่างประเทศก็คือฮ่องกงนะ ผมอยู่ฮ่องกง เนี่ย ผมชอบเล่นทุกอย่างครับในตัวนะ แล้วแต่เราเงียบ ที่จริงเราก็เงียบนะครับ เนี่ย ที่เราเงียบเพราะอะไร นี่ไงครับ ผม